ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยครับ ตอนนี้อยู่กันในเกมของ Minecraft เอาชีวิตรอดในตอนที่เจ็ดกันแล้วนะ วันนี้ผมจะไปฆ่ามังกรกันดีกว่า ใช่ จะเป็นชั้นก่อน เอ้ย จะเป็นชั้นของก่อน เพราะจะเป็นชั้น เอ่อเขาเรียกว่า ธนู เพื่อเอามาใช้งาน เอามาเอามาเยอะๆเลย อ่าเดี๋ยวสักแผงในตัวนะ แล้วก็คราฟเป็นกระดาษ โอ้ พอดีเป๊ะ แล้วก็เหล็กคราฟเป็น anvil ก็นี่เลยแล้วกัน ขุดมา อ๋อโอเค กำลังงงอยู่ว่ามันหายไปไหน โอเค แล้วก็ครบยังอ่ะ ยังดิ อ่า ของเก็บนิดนึง พกไปไม่พอ เหมือนจะมีสมุดอยู่ข้างล่างนี่ นี่จะเป็น Infinity แล้วก็ Power กับ Power นะ มันจะได้อัพเลยแล้วกันเนาะ จะเป็นนี่ แล้วก็นี่นี่ นี่ Power V Infinity ทิ้งทำไมล่ะ ก็ขุดมา อ่า ไอ Ender Chest ให้ขุดด้วยนี่นะ นุ่มจัดๆนะ โอเค อย่าลืมสำหรับคนไม่รู้ก็แบบ อาจจะ หีบแตกได้ อ๋อ ผิดทางกันหลอนทางแล้วอะ เปิดแล้วก็ขึ้นรถไฟ มา เหลือผมจะไปเอาไอ้นี่ด้วย อ่า Mending Unbreaking Men Men Mending สอง Unbreaking หนึ่ง Mending สอง Unbreaking หนึ่งนอนก็ได้อะ ให้มัน ให้มันตื่นตื่นกันมา เพิ่ม แปะ Ender Chest แล้วก็ แลกของ แล้วก็เอาในหีบมาอีก เฮ้ยเขียแล้วก็แลก ปึ๊บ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 เหลืออีกนิดนึง อุ้ย โทษที เจ็ด อันนี้เจ็ดเองอะคืออะไร Infinity โอ้ย Infinity ผมแลกได้เจ็ดเลยเหรอ สิบหก คือ Unbreaking Unbreaking ความต้องการเท่าไหร่ สอง สอง Mending ผมอยู่ไหน ผมจำได้ว่า เฮ้ย <laughs> อะไรวะ ยังชอบเลย เอ่อ Mending นี่ Mending โอเค Mending ผมได้ถูกมาก แล้วก็ Mending หนึ่ง <laughs> Mending <laughs> นอนตายกัน <laughs> โคตร โคตรปั่นเลย โอเค แล้วก็ Anvil มาตี Power V ไม่สามารถใส่ Mending ได้นะ เพราะเรามี Infinity แล้ว เราจะไปสร้าง Infinity นี่สามารถอัพได้แค่นี้แหละ แล้วก็อัพไฟนะ แต่ผมไม่ใส่อะแล้วก็ Unbreaking กับ Mending แล้วก็ตีด้วยกันได้นะ อันนี้ก็จะ เขาเรียกว่า รอปีก <laughs> ผมเพิ่งตัดเล็บมา แม่ง กดไม่ค่อยตรงเลย อันนี้จะเป็นของธนูนะ เฮ้ย ธนู เดี๋ยวนะ <laughs> ไอ้เหี้ย ป่ะกลับบ้าน โอ้อุตส่าห์เตรียมของมาพร้อม อะไรวะ ไม่มันเลย แม่ง สุดท้ายแม่งก็ต้องกลับอยู่ดีอะไรวะอ๋อประกันประหยัดเวลานะ โอเค ตัดคลิปนะ ผมไม่ดีดนิ้วอ่ะ ผมตัดคลิปเอา <laughs> Holy shit ฝนตกว่ะ โลกนี้ผมฝนตกโคตรบ่อยอ่ะ แม่งไม่รู้เป็นอะไรแมงมุม โอ้ มีอะเนี่ย ถือว่ามี ตามจริงจากแบบไม่มีเลยอ่ะ เข้าใจปะเออ แม่ง แล้วก็ enchant อะไรก็ได้ โบกับอันนี้ก็จะเป็นรัวจะจัด เอาไหม รัวจะจัด แล้วก็ตัวหนอน อันนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็อย่าลืมเขาเรียกว่าเอ่อนี่ นี่ แล้วก็นี่ โอเค พอดีเป๊ะ ให้เราวางอันนี้ใช่ป่ะ เดี๋ยวนิ้วผมอะแม่งเพิ่งตัดเล็บมา แล้วก็เอาเยอะจะจัดนะขุดจะได้เป็นกาเวลแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับลูกธนูก็เก็บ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 เข้าตัวเออตายดีกว่าไอ้เหี้ย เสียงเป็นอะไรเนี่ย โอ้โหกำลังจะขาดใจตาย Let's go เรียบร้อยพร้อม นี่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 เก็บ เอนดิโอเก็บ นุ่มจะจัดโอเค เปิบลุย Let's go เปิบแล้วครับเป็นอ่าเรามาแยกกันผมต้องการสักเจ็ดก็พอละเปิบครับเป็นกี่อันดีสิบหกหกก็แล้วกันนะ ได้พอแล้วค่อยค้าใหม่ เปิบโยน โยน โยน อ้าวหาย อ๋อนี่แป๊บหนึ่งนะ เอาแบบโล่งๆ เพื่ออะไรวะ มันจะได้มองเห็นว่ามันไปทางไหนกันแน่ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมึงกลับด้านนะ ถามจริงดิ บ่อน้ำเหรอ เออลองขุดลงตรงตรงไหนดีวะ ให้มันโล่งๆ ตรงนี้แล้วกันเนาะ ถางสักหน่อย ถางสักหน่อย เดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ยมันอยู่ใต้หมู่บ้านผมตั้งแต่แรกเลยเหรอ <laughs> ใช่ปะเนี่ย ทำเล่นไปเดี๋ยวขนลุกแล้วนะ ขนลุกแล้ว <laughs> ขนลุก เฮ้ยขนลุกจริง ขนลุกจริง ชิบหายแล้ว ตรงนี้แล้วกัน เฮ้ยถามจริงนะเนี่ย ขนลุกจริงนะเนี่ย <laughs> ขนลุกจริง ขนลุกปวดขี้เนี่ย เอาไม่ใช่ โอเค แล้วขับ เอ้ยเราขับเพี้ยเลยเรา เราขุดเป็นบันไดวบันได โอ้ย วน เออ ถามจริง ถามปลอม อุ้ย โอ้ย ตกใจหมดเลยแม่ง อะไรวะเมื่อกี้ เฮ้ยผมได้ยินเสียงน้ำเอ้ยมันเสียงน้ำจากข้างบนวะ เนี่ยด้านนี้ เอ้ยผมไม่รู้ว่ามันต้องลึกขนาดไหนวะ ในแบบเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบแปดแล้วด้วย ไม่รู้มันจะลึกขนาดไหน ไอ้ตรงไอ้อะไรวะ เรียกว่า stronghold เปิบเปิบอุ้ย เออ ช่างมัน อ่ะ อุดก็ได้อะ โอ้โห อุดซะอุบาทเลย <laughs> ปล่อยให้มันโล่งๆสวยกว่าอีก อุ้ย เฮ้ย เจอแล้วนี่หว่า เออเฮ้อแล้วก็ทำงี้ตั้งหน่อยเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วางดินแล้วก็วางบล็อกนี้ก็ได้ นี่อะไรเงี้ย เพื่อให้รู้ เออว่านี่ทางลงนะ โอเค ก็เอาตัวมานิดนึง สรุปเจอจริงด้วย นี่นะ มันจะมีวิธีเช็คของผมอยู่ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันชอบเป็นประตู อ่า เนี่ยถ้าขุดอย่างเงี้ยแล้วมันเป็น stone เอ้ย เออ ใช่ stone เรียบ แปลว่ามันอาจจะไม่มีประตู อันนี้แบบนี้ก็ไม่มีนะ อันนี้ไม่น่ามีแล้ว โอเค แนะนำให้เช็คก่อนเลยนะ นี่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 เห็นไหมนะ มันตามจริงตรงเนี้ยมันก็เป็นรูของประตูได้หมดเลยนะ เนี่ยไอ้ตรงนี้ด้วย แต่ไม่มีนะ โอเค อ๋อ นี่วน ทำไมประตูมันเปิด นี่ทางลง สำรวจข้างบนก่อนดีกว่า นี่มันที่วนมาเลย โอเค เราก็อย่าไปวนกับมัน เฮ้ย เฮ้ย แป๊บนึงนะ เท่าที่ผมสังเกตนะ ประตูมันเปิดลากยาวไปทางไอ้เนี่ย เนี่ยดูดิ เจอเฉย อุดไว้ก่อน เอา เอา เดี๋ยวมันจะง่าย มันก็ง่ายอย่างเงี้ยนะ ขุดทิ้งไปดิ ลก เอ้ย มีลูกตาเดียวด้วย อุ้ย ดวงดีแล้วแบบดวงดีอีก แปลว่ามันสิบสองใช่ป่ะ เราก็ต้องการสิบเอ็ด เรามีหกแล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นี่นะ โอเค วางมาแบบ วางมันเพลงเลย โอเค เออ อันนี้เราอย่างนี้ก่อนก็ได้ เอเดอร์เพร์ไม่รู้จะตายหรือเปล่า <laughs> ตายก็แบบเวลหายนั่นแหละ เวลสองร้อยเลยอะโอเค แล้วเกิดเชี่ยอะไรเนี้ย เดี๋ยวก็ตกตายห่าตายโหง ธนูในมือถือผมรู้สึกแม่งยิงยากชิบหายเลย โอเค ยิงยากกว่าในคอมอีก ผมกะระยะไม่ถูกอะมันไม่ได้ย้อยเท่าเหมือนในคอมอะส่วนตัวนะ ส่วนตัว ผมรู้สึกมันยิงคนละแบบกันเลย เนี่ยในคอมน่าจะแบบประมาณนี้เลย เพราะในคอมผมว่าผมก็แม่นเอาเรื่อง เฮ้ยผมลืมเอานี่มาอะไรวะ ขวด อุ๊ย โชคดีไม่ได้ลอย ไอขวดแก้วนะ เอามา แล้วทำไมมันบินลงมาบ่อยยังอะ มันเป็นอะไรเนี่ย ฮัลโหล มันต้องบินมาครับผม โอเค อุ๊ยยิงโคตรยากอะทำไมมึงมึงบินลงมาบ่อยยังวะ อ้าวมองไม่เห็น ตรงโน้น ยิงยากมาก พ่น พ่นรังสี โอเค ยิงไม่โดนนะช่างแม่ง ยิงไอ้นี่ก่อนดีกว่า อุ้ยมันมืดมากเลยอะจอมันดำไปเลย เอ้ยไม่โดน มันจะบินมา ยิงสักทีนึง โชคดีนะทำไมผม ผมมันไม่กระเด็นขึ้นวะ เออ ถือว่าดีแล้ว ถ้าคนทั่วไปนะแบบน่าจะลอยเลยไหม สวย ก็น่าจะบินมา สักหน่อยดิ แล้วผมกดเปลี่ยน เปลี่ยนไอ้นี่ไม่ติด เหลือสองอันนี้เป็นกรงอะถ้ามันบินลงมาบ่อยวะ ผมฆ่าแม่งได้เลยปะเนี่ย เออ ผมฆ่าแม่งเลยไหม มันน่าจะฮิวเลือดไม่ทันอะ ถ้ามึงจะบินลงมาบ่อยขนาดนี้ มาอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยว ก็เกินไป เวลาสู้กับมังกรจริงๆอย่ากระโดด กระโดดตีแบบผมทำนะ มันจะเด้งอะ แต่ผมไม่รู้ว่าทำไมของผมไม่เป็นไรเลย ในคอมนะ ในคอมอะ ผมหมายถึงในคอมอะ มันจะเด้ง ในมือถือ อันนี้ผมไม่รู้ เนี่ยดูดิทำไมมันลงมาบ่อยยังอะ โดย โดยที่ผมไม่ต้องไอ้นี่เลยอะไรวะ แบบมันฮิวเลือดไม่ทัน <laughs> มาละ อ้าว อ้าวตาย <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเค นี่ เอ๊ะ จะได้สักกี่เวลวะ ผมมีร้อยหกสิบสี่ <laughs> ร้อยหกสี่เพิ่มมาแปดเวล เฮ้ยร้อยหกเก้า ร้อยเจ็ดสิบอ๋อมันมันค่อยๆดูดดูรีบอะมันรีบอะเออ ก็สิ่งที่อย่าลืมก็คือนี่นะ ก็นี่ แล้วก็หายไปเลยอะโอเค <laughs> หยอกหยอกโอเค ก็ขุดลงนี้นะ ปักไฟแล้วก็ถึง แตงกลิวอ๋อโอเคเปิบเปิบ นี่อะไรเงี้ย แล้วก็ใครเก็บไปเลย เปิบเปิบ เปิบก็ End Gateway อยู่นี่ โอ้ยหันไปเจอพอดีเลย โอ้โคตรฟุกเตอะแม่งเหมือนรู้อนาคตมันเหลือคิดตันอยู่สองอัน <laughs> ที่ยังไม่ได้ทำอะไร หรืออาจจะมากกว่านั้น โอเค End Gateway นี่มันคือทางไปเอา elytra นะสำหรับคนที่ยังไม่รู้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ เพราะมันกดฟรีไม่เสียตังค์ ตอนนี้เราก็เข้าสู่ห้าสิบ อ่าห้าสิบผู้ติดตามกันเป็นที่เรียบร้อยนะ โอเค ซึ่งแบบเร็วมากผมไม่รู้จะขอบคุณยังไง <laughs> แบบเร็วสุดๆเลยแบบแบบ โอ้ยซาบซึ้งใจ โอเค ผมก็ไม่อยากพูดมาก เดี๋ยวท่านผู้ชมจะรำคาญ <laughs> ก็ต่อไปก็คือ หกสิบ ซับต่อไปเรื่อยๆนะ โอเค ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ก็ ไว้ต่อคลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นอะไร ก็ผมขออนุญาตไปหาปีกกันแล้วกัน บายครับผม